โนโซมิจังอย่ากินหมา ห้ามกินน้องหมา ดูแลเจ้าของดีๆ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ ทำยังไง ทำยังไง เดี๋ยวมันก็ตกนะ ทำยังไง ติดติดใส่หัว เบิ่น เอา <laughs> น้องเป็นหวัด เอ้า เอาตีตีตัวเองสิ ตีตีตัวเอง อ๋อ เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ เอาไปตรวจหัวใจ วัดคลื่นหัวใจหน่อย ทำยังไงวัดคลื่นหัวใจหน่อย ตรวจน้องนะ หรือจะตรวจตัวเอง เอาตรวจน้อง เอาตรวจหัวใจ ข้าแต่เบิ่งการ์ตูน ตรวจดีๆ โอ้เสียงหัวใจเต้น ตรวจตัวเอง ใช่ ตรวจน้องแล้วก็ตรวจตัวเอง ตรวจตัวเองไม่ต้องตรวจแม่หรอก อ่ะตรวจตัวเองสิ เป่าผมด้วย เป่าผมให้น้อง เอาเป่าให้ตัวเอง เป่าผมให้ตัวเอง นี่ไงเป่าผมเป่าให้น้องหมาเนี่ยมันเป็นที่เป่าผมน้องหมา เออไม่ย่าง ให้น้องหมาลองสิ เอา เอากรงมาใส่แล้ว เอาหักคอซะ <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆ เอาจะไปกินมันไม่ได้นะ <laughs> โนโซมิจัง โนโซมิจังอย่ากินหมา ห้ามกินน้องหมา โนโซมิ ตายแล้วบ้านนี้ตายแล้วตายแล้ว โนโซมิห้ามทำอ่ะ มากินขนมอ่ะ <laughs> เอิญมาปานหมาหน่อย นั่นไงขนมนะ เอาขวดนมมาเก็บแล้วมันหมดแล้ว โนโซมิจัง ลมจะเข้าท้องนะลูก <laughs> นั่นไงถ้วยขนมนะเอาไปให้แล้วนะ เอามาเก็บ <laughs> เอามาเก็บนะคะ ไปกินขนมไป กินขนมนะ กินขนมเลยลูก กินเลย โกกิไม่อยู่ไม่แย่งแล้ว ไม่มีใครแย่ง ชอบอันไหนก็หยิบกิน เอาให้เอาหก นี่นายนายนาย นาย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  ตบมือด้วยตบมือตบมือตบมือเก่งจังเลยตบมือตบมือ ตบมือแป๊ะแป๊ะสิตบมือตบมือ ตบมือตบแรงๆเลย สวัสดีค่ะ ป้อนแม่ อามอาม อาริกาโตะขอบคุณครับ ป้อนแม่พร้อม โนโซมิง่วงนอน ตอนนี้แม่กุกิก็สิไป สถานีรถไฟจ้ะ โนโซมิง่วงนอนแล้วทำไมมานั่งนอนอย่างนี้ ฮะ เอา โอ้ย ง่วงก็ง่วงทีวีก็อยากจะดู โกกิคุง bye bye โกกิคุง bye bye โนโซมิ bye bye โกกิกับ bye bye มีแต่โกกิ bye bye นะซากิ โกกิคุง bye bye โกกิคุง bye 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 เป็นเพื่อทีมเนาะ โนโซมิเนาะ ข้าวก็ต้องกิน ร้านก็ต้องเลี้ยง กินเอง กินไปทั่วทีปเนาะ โนโซมิ กินหวาดเสียวแฮง เอาขนมยัดใส่ปากก่อน ระหว่างรอขึ้นเครื่องกะเหลือเวลาอีกโดนอยู่จ้า ก็เลยพากันออกมาย่างเล่น มาย่างหาหยังกินก่อน ก่อนจั่งสิต่อรถไฟไปสนามบินเนาะจ้ะ หลับแล้วจ้าโกกิ
ไป
โตซาน
大丈夫。
อ่ะอุ้มต่อไป แต่เบิ่งเรากำลังเรียน เอาใส่รองเท้าให้หน่อย บ่อยากให้แย่ง แม่กุกกี้ก็สิกลับก่อนจ้าเพราะว่าถ้าให้น้องเช็คอิน 20:55 เพราะว่าจะบ่มีรถกลับ จะบ่มีรถไฟขากลับ ให้นำหลานซะ ดูแลเจ้าของดีๆ บ๊ายบาย เจอกันใหม่
前から6号車、5号車、後ろは2号車、2号車の順に停車します。